สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการสุกรีมีเรื่องเล่า จะ มาเล่าสู่กับท่านผู้ฟังเกี่ยวกับดนตรีนะครับที่มูลนิธิอาจารย์ Sugree Charoensook เนี่ย มีหน้าที่ นำดนตรีนำความสุขนำความสนุกมาสู่ ให้กับผู้ชม แล้วก็ดนตรีเพื่อความสุขและดนตรีเพื่อความสนุกนั้นเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องเริ่มต้นของการมีดนตรีเพื่อการทำดนตรีหรือการใช้กิจกรรมดนตรีเนี่ยเพื่อความสุขและเพื่อความสนุก โครงการต่างๆที่มูลนิธิอาจารย์ Sugree Charoensook ได้ทำเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเด็กผู้ด้อยโอกาสเกี่ยวข้องกับวงปล่อยแก่เกี่ยวข้องกับนักดนตรีอาชีพที่ได้นำวงไทยซิมโฟนีไปเล่นตามเมืองต่างๆครั้งนี้จะนำวงไทยซิมโฟนีไปเล่นที่เมืองอโยธยาที่วัดกุฎีดาวนะครับ พร้อมกับเชิญวงปล่อยแก่นะครับจากวช.จากราชบุรีเกาะลอยบ้านคา ไปเล่นที่วัดกุฎีดาวด้วยที่สำคัญที่สุดคือมีวงเยาวชนคนเก่ง อยู่ในระดับอุดมศึกษา อายุตั้งแต่ 15-25 ปีเนี่ย ซึ่งมีการประกวดกันมาแล้ว 2-3 เดือนนะที่ผ่านมา โดยที่มีวงสมัครเข้ามา 24 วงตอนนี้คัดเลือกเหลือ 4 วงแล้วก็จะไปเล่นที่ วัดกุฎีดาวด้วยที่ต่างไปจากการประกวดครั้งอื่นๆที่ผ่านมาก็คือวงทั้ง 6 วงที่เข้ารอบสุดท้ายเนี่ย จะบรรเลงประกอบกับวงไทยซิมโฟนีออเคสตราเพราะฉะนั้น โดยปกติในรอบต่างๆที่ผ่านมาก็เล่น เดี่ยวๆเล่นวงอย่างเดียวแต่ที่วัดกุฎีดาวก็จะเริ่ม เล่นกับวง ซิมโฟนีออเคสตราทั้งหมด 6 วงมาจากลพบุรีมาจาก อุดรธานีมาจากเลยนะครับมาจากมหาลัยเกษตรมาจากราชภัฏบ้านสมเด็จเป็นต้นนะครับ ส่วนช่วงที่สอง หลังจากการประลองวงเยาวชนดนตรีแล้วเนี่ย ก็จะมีเพลงของอโยธยาคราวนี้คุณสุจิตวงศ์เทศได้เขียนเพลงอโยธยาไว้อโยธยานั้นเป็นเมืองที่ มีมาก่อนอยุธยาเพราะฉะนั้น การที่นำเพลงสมัยอโยธยามาโดยเฉพาะเพลงรำวงหรือรำโทนเนี่ย ทำให้ มีความสนุกสนานมากขึ้นแล้วที่วัดกุฎีดาวเนี่ยมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั้นก็มีเรื่องราวมากมายที่กับปู่โสม มิรักแฟนเพลงที่สนใจนะครับก็ลองไปฟังดูในสมัยอโยธยา มีเพลงอะไรบ้างมีเพลงเทพทองมีเพลงการะเกดมีเพลงกาเหว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือมีเพลงรำวงประยุกต์ การที่มูลนิธินำวงไทยซิมโฟนีออเคสตราไปแสดง เล่นประกอบกับวงเยาวชนดนตรี 6 วง เพื่อความตื่นเต้นเพื่อความสนุกและก็เพื่อความสุขของมวลชน โดยที่ทุกท่านสามารถไปฟังไปรับชมได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ เริ่มเล่นตั้งแต่ 6 โมงเย็นวันที่ 23 เดือนพฤษภาคม กระทั่ง 3 ทุ่มครับ ขอบคุณมากครับ